สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง โรคเมล็ดสีม่วงในถั่วเหลืองกันนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรปลูกถั่วเหลืองเนี่ยก็ย่อมประสบโรคนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะระบาด มากในถั่วเหลืองนะครับไม่เป็นมากก็เป็นน้อย มาดูกันว่าโรคเมล็ดสีม่วงในถั่วเหลืองเนี่ยมีวิธีการป้องกันและกำจัดยังไงบ้างนะครับ มาดูเชื้อสาเหตุของโรคกันก่อนนะครับว่าเชื้อสาเหตุของโรคนี้เนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง เชื้อสาเหตุของโรคเมล็ดสีม่วงเนี่ยนะครับเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่าเซอร์โคสปอรานะครับ เชื้อราโดยส่วนใหญ่พวกเชื้อราพวกนี้นะครับมันจะระบาดในภาวะที่ 1 มีความชื้นสูง ความชื้นสัมผัสที่มันสูงเนี่ยเช่นการที่ฝนตกใหม่ๆ ทำให้ความชื้นสูงร้อนอบอ้าวพวกนี้มันจะระบาดได้ดีนะครับมันกระจายโดยการใช้สปอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นโรคหนึ่งนะครับโรคเมล็ดสีม่วงเนี่ยซึ่งเกิดจากเชื้อราที่ชื่อว่าเซอร์โคสปอรา แล้วโรคนี้นะครับโรคเมล็ดสีม่วงเนี่ยเชื้อราเหล่านี้เนี่ยสามารถติดไปกับเมล็ดพันธุ์ได้ด้วย ถ้าพี่น้องเกษตรกรนำไปปลูกมันก็จะเกิดอีกต่อไปนะครับสภาพที่เหมาะกับการเกิดโรคนี้เป็นยังไงบ้าง โรคนี้นะครับมักเกิดในสภาวะที่อากาศอบอุ่นและมีความชื้นสูง ก็สภาวะอบอุ่นเนี่ยมันหมายความว่าถ้าบ้านเราเนี่ยเขาเรียกสภาวะอบอ้าวนะครับอบอ้าวก็คือในสภาวะที่ฝนตกหรือเราให้น้ำถั่วเหลืองในปริมาณมากก็เป็นเช่นเดียวกัน ก็คือเชื้อราเนี่ยถ้าสภาพไหนที่มันมีความชื้นสูงนะครับมันเหมาะแก่การเจริญเติบโตของเชื้อราโดยส่วนใหญ่ถ้าปลูกในหน้าฝนเนี่ยจะเจอโรคพวกนี้มากนะครับ เพราะหน้าฝนเนี่ยถ้าดินเป็นกรดเชื้อราพวกนี้ก็เจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับมาดูอาการของโรคเมล็ดสีม่วงกันบ้างเป็นยังไง อาการของโรคเมล็ดสีม่วงที่เกิดจากพวกเชื้อเซอร์โคสปอรานะครับถ้าอยู่ในเมล็ดที่เราเห็นเนี่ยตามรูปนะครับ จะพบว่าเมล็ดเนี่ยอยู่บริเวณ ผิวของเปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยนะครับของถั่วเหลืองเนี่ยนะครับ มันจะเมล็ดของถั่วเหลืองเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูหรือสีม่วงอ่อนถึงม่วงเข้มนะครับ เนื่องจากพวกเชื้อราพวกนี้มันพักตัวอยู่บนเปลือกของเมล็ดถั่วเหลืองนะครับและมันปล่อยสารที่มีลักษณะสีชมพูถึงสีม่วงนะครับ ถ้ามันมีเมล็ดสีม่วงมากถึง 50% เนี่ยนะครับความงอกมันจะลดลงนะครับความงอกจะลงเพราะ ที่ความงอกลดลงเพราะว่าพวกเชื้อราเหล่านี้เนี่ยมันใช้อาหารในเมล็ดถั่วเหลืองเหล่านั้นเองนะครับบางครั้งมันไปกิน อาหารที่ใช้ไว้เลี้ยงต้นอ่อนมากๆเนี่ยเมล็ดพวกนี้เนี่ยเมล็ดถั่วเหลืองที่ถูกเชื้อราทำลายเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์การงอกน้อยลงนั่นเองนะครับ พันธุ์ที่ทนทานต่อโรคนี้มีหรือเปล่า คำตอบคือปัจจุบันนี้ยังไม่พบว่ามีพันธุ์ใดที่ต้านทานนะครับ การแพร่ระบาดไปได้ยังไงนะครับ การแพร่ระบาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่เชื้อราพวกเซอร์โคสปอราเนี่ยมันจะมีสปอร์อยู่แล้วนะครับ และเชื้อราพวกนี้มันจะติดอยู่กับเมล็ดนะครับ พอเรานำไปเพาะไปหว่านเนี่ยในการเพาะเมล็ดถั่วเหลืองเพื่อจะเอาผลผลิตต่อไปนะครับ เชื้อพวกนี้มันก็จะเจริญเติบโตเข้าสู่กลีบเลี้ยงและส่วนขยายของพันธุ์นะครับ เข้าสู่เมล็ดแล้วก็สร้างสปอร์ เวลาฝนตกหรือน้ำมาหรือเวลาเราให้น้ำเนี่ย มันก็สามารถไปกับน้ำกับลมน้ำชลประทานได้นะครับ แล้วก็จะเดินต่อไปไปทำลายต้นอื่นต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันเนี่ย เราควรหาเมล็ดที่ปลอดจากโรคพวกนี้นะครับ และมีเปอร์เซ็นต์ความงอกสูง 2 ก็คือ ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยถ้า มันคิดว่ามันจะเป็นโรคเมล็ดสีม่วงนะครับ ก็คลุกด้วยสารเคมีเช่นพวกแมนโคเซปอัตรา 7-10 กรัมต่อ เมล็ด 1 กิโลกรัม หรือใช้ไตรโคเดอร์มาคลุกก่อนก็ได้นะครับ ไตรโคเดอร์มาก็สามารถกำจัดเชื้อพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือการปรับสภาพดินเนี่ยด้วยพวกโดโลไมต์ปูนขาวปูนมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูวิธีการป้องกันกำจัดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรากันบ้างนะครับ ในที่นี้ผมจะแนะนำ 1. สารชีวพันธุ์นะครับ น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็การปรับปรุงดินนะครับ สุดท้ายก็คือการใช้สารเคมีซึ่งเป็นทางเลือกสุดท้าย ไม่มีทางเลือกอื่นค่อยใช้นะครับ เพราะสารเคมีเป็นอันตรายมากทีเดียวนะครับ ไปดูกันว่าการป้องกันกำจัดเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือการปรับปรุงดินนะครับ การปรับปรุงดินเนี่ยเราใช้ปูนเรียกว่าปูนเพื่อการเกษตรมีอยู่ 3 ชนิด ปูนขาว ปูนมาน ปูนโดโลไมต์นะครับ ปูนขาวเนี่ยมีองค์ประกอบพวกแคลเซียมไฮดรอกไซด์ เวลาละลายในน้ำเนี่ยมันจะมีความร้อนขึ้นมา เนื่องจากพวกไฮดรอกไซด์มันแตกตัว ก็ได้ธาตุแคลเซียมออกมานะครับ ตัวต่อมาก็คือปูนมาน ปูนมานเนี่ยอยู่ในรูปของแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งมีองค์ประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนต 35% และดินเหนียว 65% นะครับ ตัวต่อมาเป็นตัวที่นิยมใช้มากในปัจจุบันก็คือปูนโดโลไมต์ มันจะมีธาตุ2ชนิดก็คือแคลเซียมกับแมกนีเซียมอยู่ในรูปของแคลเซียมคาร์บอเนตกับแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับ ตัวนี้มีความร้อนน้อยที่สุดหรือแทบไม่มีเลยในการใส่นะครับ จริงๆมันก็มีบ้างเนี่ยแต่ไม่เยอะเหมือนพวกปูนขาวนะครับ โดยทั่วไปเกษตรกรนิยมใส่ปูนโดโลไมต์มากนะครับ เพราะว่า มันมีความร้อนน้อยมากนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะให้ธาตุอยู่2อย่าง คือแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับ มาดูน้ำหมักชีวภาพกันบ้าง เราจะใช้น้ำหมักชีวภาพสูตรไหนบ้างนะครับ น้ำหมักชีวภาพที่ผมจะนำมาเสนอนี่มีหลายสูตรนะครับ อย่างแรกก็คือ วิธีการเลือกเนี่ยเลือกรสก่อนนะครับ ก็คือถ้าเป็นน้ำหมักสมุนไพรรสขมอย่างแรกเนี่ยก็เช่นพวกสะเดาบระเพ็ดขี้เหล็กพืชสมุนไพรที่มีรสขมทุกชนิด สรรพคุณของมันก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชของเรานะครับ สมุนไพรรสที่2ที่เราจะเลือกนะครับ ก็คือสมุนไพรรสฝาด เช่นปีกล้วยเปลือกมังคุดเปลือกฝรั่งมะยมหวานและพืชสมุนไพรที่มีรสฝาดทุกชนิด สรรพคุณเขาคือฆ่าเชื้อราโรคพืชทุกชนิดเลยนะครับ 3. พวกสมุนไพรหอมระเหย โดยส่วนใหญ่มันก็จะมีผลกับเชื้อราบ้างนะครับ เช่นตะไคร้ใบกะเพราใบเตยพืชสมุนไพรที่มีรสหอมระเหยทุกชนิดเลย สรรพคุณหลักๆนะครับก็คือเป็นน้ำหมักที่เปลี่ยนกลิ่นพืช ไม่เหมาะให้แมลงเนี่ยมากัดกินทำลาย โดยทั่วไปถ้าแมลงกัดกินทำลาย พวกเชื้อรามันก็จะตามมากับแบคทีเรีย ถ้าเราผสมน้ำหมัก กลิ่นพวกนี้เข้าไปด้วยเนี่ย ถ้าแมลงไม่มากินโอกาสที่เชื้อราเข้าทำลายทางบาดแผลก็น้อยลงด้วยนะครับ 4. พวกน้ำหมักสมุนไพรรสเผ็ดร้อน พวกพริกขิงข่า และพืชสมุนไพรที่มีรสเผ็ดทุกชนิด คุณสมบัติไล่แมลงและทำให้แมลงแสบร้อน ก็คือถ้าไล่แมลงหนี ถ้ามันไม่มากัดเชื้อราที่จะเข้าทางแผลก็น้อยลงด้วยนะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ ขั้นแรกก็คือนำวัตถุดิบที่ผมกล่าวมาทั้ง4รสหรือจะเลือก2รส เฉพาะเชื้อราก็ได้นะครับ นำวัตถุดิบมาทั้งหมดรวมกันเนี่ยประมาณ3กิโล ถ้าเราเน้นเชื้อราก็เอาพวกเป็นวัตถุดิบที่มีเชื้อรามากหน่อยก็คือ2ต่อ1ก็ได้นะครับ จำนวน3กิโลรวมกันแล้ว บวกกับกากน้ำตาล1ลิตรนะครับ บวกน้ำเปล่า10ลิตร นะครับ แล้วก็สับวัสดุเนี่ยให้มันแหลกละเอียดเลยนะครับ นำถังมาถังหนึ่งถัง50ลิตรนะครับ เทน้ำเปล่าลงไป10ลิตร แล้วก็เติมกากน้ำตาล1ลิตรคนให้เข้ากัน จากนั้นก็เทวัตถุดิบต่างๆลงไปนะครับ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ปิดฝาหมักในที่ร่ม3เดือนจึงนำไปใช้ได้นะครับ วิธีการใช้อัตราใช้ก็คือถ้าพืชผักนาข้าวไม้ผลเนี่ย ใช้อยู่ประมาณ 50 ถึง 100 ซีซีไม่ใช่ลิตรนะครับ อันนี้เขียนผิด 50 ถึง 100 ซีซีต่อน้ำเปล่า 20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วแปลงถ้าเป็นผักก็จะฉีดประมาณทุกๆ3วัน ถ้าเป็นไม้ผลก็พ่นทุกๆ7วัน อัตรานี้ไม่แน่นอนนะครับ สามารถปรับได้ตามความเหมาะสม เช่น พืชเล็กก็จะลดลงมานิดหน่อย ถ้าเป็นพืชโตแล้วทนทานความเป็นกรดเป็นด่างได้มาก ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อัตราที่เขาใส่เนี่ย50 ถึง 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ย โดยทั่วไปเป็นพืชที่โตพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเป็นพืชผักก็ลดลงมาอีกนิดนึง มาดูสูตรต่อมานะครับ ก็คือ 1. เปลือกมังคุด 3 กิโล 2. ขมิ้นชัน 2 กิโล 3. น้ำส้มสายชู 1 ขวด 4. เหล้าขาว 1 ขวดเล็ก 5. น้ำเปล่า 10 ลิตร บวกถังหมัก 20 ลิตร อีก 1 ถังนะครับ วิธีการทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดมาสับให้ละเอียดเลยครับ ละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ นำถังหมักมา 1 ถังนะครับ เติมเหล้าขาวลงไปในถัง แล้วก็น้ำเปล่าน้ำส้มสายชู คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำส่วนผสมเนี่ยนะครับ ที่เราตำละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยสับละเอียดแล้วเนี่ย เทลงไปคนให้เข้ากัน ปิดฝาหมักทิ้งไว้นะครับ 1 เดือนในที่ร่ม จากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้ได้ จริงๆหมักนานกว่านี้ก็ได้นะครับ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งดีจะได้สารออกมาเยอะๆ อัตราการใช้ถ้าใช้ป้องกัน 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทุกๆ 7 วัน ใช้กำจัดนะครับ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทุกๆ 3 วัน อันนี้วิธีการใช้นะครับ อย่างอื่นนอกจากน้ำหมักก็มีน้ำส้มควันไม้ที่เรามีอยู่ติดสวนพอสมควรนะครับ น้ำส้มควันไม้วิธีการใช้คือผสมน้ำนะครับ 200 เท่าพ่นทางใบ เช่น น้ำส้มควันไม้1ลิตรต่อน้ำ200ลิตรผสมพ่นทางในป้องกันกำจัดเชื้อราได้นะครับ หรือจะพ่นลงดินรอบๆต้นพืชทุกๆ 7-15 วัน ขับไล่แมลงก็ได้กำจัดเชื้อโรคพืชก็ได้นะครับกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็ได้กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชก็ได้อันนี้ข้อดีของน้ำส้มควันไม้เนี่ยมีอยู่หลายประการเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของน้ำส้มควันไม้ที่ขายอยู่ในตลาดมีหลายยี่ห้อถ้าท่านไหนทำเองได้ก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับถามว่าจะเก็บอุณหภูมิไหนยังไงลองไปดูคลิปเรื่องน้ำส้มควันไม้ที่ผมทำไว้นะครับ มาดูสารชีวภัณฑ์กันบ้างใช้ตัวไหนในการป้องกันกับเชื้อราในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวแรกก็คือไตรโคเดอร์มาที่ทุกคนรู้จักดีก็คือราเขียวนั่นเองนะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยใช้ในการแช่เมล็ดพันธุ์พืชทุกชนิด ใช้ไตรโคเดอร์มาแช่ป้องกันกำจัดพวกเชื้อราโรคพืชได้ทุกชนิดเลยนะครับต่อมาก็คือการพ่นไตรโคเดอร์มาปัจจุบันนี้นิยมกันมาก การพ่นเนี่ยก็คือโดยทั่วไปเราจะนำไตรโคเดอร์มาที่เราทำเองนะครับใส่ถุงเนี่ยถุงหนึ่งก็จะประมาณสัก250กรัมนะครับ วิธีการใช้ก็คือเราก็กรองเอาแต่น้ำมันกากแล้วก็โรยบริเวณโคนต้นนะครับต้นไม้อะไรก็ได้เป็นพวกไม้ยืนต้นพวกพืชล้มลุกพืชผัก ก็โรยบริเวณแปลงผักแปลงพืชล้มลุกพวกถั่วต่างๆก็ได้นะครับอัตราการพ่น1กิโลกรัมไตรโคเดอร์มาทำเองที่กรองแล้วนะครับ ต่อน้ำ 100-200 ลิตรในการพ่นนะครับเวลาพ่นนะครับควรพ่นในช่วงแดดอ่อนหรือเวลาเย็นจะทำให้เชื้ออยู่ในดินนานที่สุดเพราะไตรโคเดอร์มา เป็นเชื้อที่มีชีวิตถ้าโดนแดดมันก็จะตายเช่นเดียวกันเพราะนั้นพ่นช่วงเย็นดีที่สุดนะครับ หรือเราจะหว่านลงดินก็ได้นะครับ การหว่านโดยทั่วไปจะนำไตรโคเดอร์มา1กิโลกรัมที่เราทำเนี่ยโดยไม่ต้องกรองนะครับเอามาเป็นถุงเลย1กิโล ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักก็ได้อัตรา1ต่อ50ถึง100กิโลอันนี้ปุ๋ยหมักก็ต้องเป็นปุ๋ยหมักที่เย็นแล้วนะครับตัวต่อมาก็คือพวกบาซิลัสซับติลิสตัวนี้กำจัดเชื้อราโรคพืชและแบคทีเรียโรคพืชได้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเคยซื้อมาซองละ20 บาทของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถ้าท่านไหนต้องการซื้อก็ตาม รูปด้านซ้ายนี่เลยนะครับมันจะมีที่อยู่และเบอร์โทรอยู่นะครับ หรือไป Facebook คุณประชุมรื่นนุสารก็ได้นะครับ วิธีการใช้บาซิลัสซับติลิสก็คือถ้านำซองแบบนี้มา เทใส่น้ำสะอาดนะครับน้ำต้มสุกแล้วเนี่ยประมาณ1ลิตรก็ เปิดซองนี้เทเข้าไปเขย่าเขย่านะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้บ่มทิ้งไว้ประมาณ2วันจากนั้นก็นำไปใช้คือนำบาซิลัสซับติลิสที่บ่มไว้2วันจำนวน1ลิตรเนี่ยเทเติมน้ำนะครับเทลงในถังใหญ่แล้วก็เติมน้ำอีก100ลิตรก็นำไปฉีดพ่นถ้าใช้ไม่หมดก็นำมาเก็บ ในตู้เย็น 8-10 องศาได้นะครับ วิธีการพ่นก็พ่นประมาณ 7-10 วันพ่นครั้งนะครับ และวิธีการทำกันคือพ่น พวกบาซิลัสซับติลิสควรผสมสารจับใบให้มันจับอยู่บนใบได้นาน เพื่อมันจะได้
กำจัดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆที่อยู่บนใบพืชได้ดีนะครับการพ่นไตรโคเดอร์มาสลับกับบาซิลัสซับติลิสให้ทำดังนี้นะครับ ถ้าครั้งแรกพ่นไตรโคเดอร์มาปั๊บนับไป 7-15 วันค่อยพ่นบาซิลัสซับติลิสแบบนี้จะมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากที่ผมได้พูดเรื่องการป้องกันกำจัดโดยการปรับปรุงดินนะครับหว่านปูนขาวปูนมันปูนโดโลไมต์ การใช้น้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาหรือเชื้อ BS พวกนี้นะครับ ถ้าหากใช้แล้ววิธีการดังกล่าวแล้วมันไม่หายแต่ผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าทำ วิธีการที่ผมกล่าวมายังไงก็ไม่เป็นนะครับยังไงก็ไม่เป็น โดยเฉพาะในช่วงที่มันจะเป็นช่วงที่มันจะออกดอกเนี่ยพวกนี้นะครับหรือตั้งแต่เล็กๆเลย เราคลุกไตรโคเดอร์มาแล้วก็ฉีดพ่นอยู่บ่อยๆ7วันครั้งเนี่ยโรคนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยมากเลยทีเดียว ถ้าหากเราป้องกันไม่ทันนะครับรักษาไม่ทันจำเป็นต้องใช้สารเคมีมาดูกันว่าเขาแนะนำสารเคมีตัวไหน สารเคมีที่ทางกรมวิชาการและกรมเสริมเกษตรแนะนำนะครับก็คือ พวกโรคเมล็ดสีม่วงเนี่ยก็แนะนำเป็นพวกโพรพิแนบแมนโคเซปคาร์บินดาซิมกลุ่มไทอะโซน ลงท้ายด้วยส่วนทั้งหลายนะครับก็พ่นห่างกันประมาณ7วันพ่นประมาณ 2-3 ครั้งมันก็หายนะครับปกติ2ครั้งก็จะหายแล้วนะครับ ตัวอย่างสารเคมีนะครับก็ถ้าจะเป็นพวกซื้อต้องการพวกซื้อพวกโพรพิแนบนะครับลูกศรสีแดงเนี่ยเป็นชื่อสามัญ เวลาเราจะซื้อนะครับก็ดูชื่อสามัญดูเปอร์เซ็นต์สารซึ่งมันอยู่ใต้ชื่อสามัญนะครับดูราคา พวกชื่อการค้าไม่ได้สำคัญมากนะเพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์การค้าของพ่อค้าเขาเฉยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพรพิแนบแอนทาโคนเนี่ยถ้าชื่อสามัญตัวเดียวกันเปอร์เซ็นต์เท่ากัน มันก็มีฤทธิ์เหมือนกันนั่นเองนะครับถ้าดูราคาอันไหนถูกก็ซื้ออันนั้นแหละอย่างน้อยก็ดูวันหมดอายุด้วยครับถ้าหมดอายุเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง การเสื่อมประสิทธิภาพของยานะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโรคเมล็ดสีม่วงในถั่วเหลืองนะครับพร้อมทั้งวิธีการป้องกันกำจัดทั้งด้านอินทรีย์ชีวภาพต่างๆนะครับที่ผมนำมาเสนอสุดท้ายย้ำนะครับการใช้สารเคมีควรเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะมันเป็นสิ่งที่อันตรายต่อตัวท่านเองและผู้บริโภคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปฏิบัติให้มากทำให้มากและจะสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโท สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ